สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องญาติมิตร เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้วรวุฒิ สดใสก็มีโอกาสลงคลิปทำคลิปเพื่อเป็นความรู้ และก็แนวทางสำหรับพี่น้องนะครับ ผู้ที่อยากจะสร้างรายได้นะครับ กับ YouTube นะครับ ผมก็เลยสิมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับ สิ่งที่ผมผ่านมา และก็มีประสบการณ์ในด้านนี้มานะครับ ผมก็เพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับ เปิดช่องใหม่ แต่ว่าผมสำเร็จแล้วล่ะ ผมทำได้ 4,000 กิโลหรือว่า 4,000 ชั่วโมงเรียบร้อยนะครับ ผ่านเวลาเรียบร้อย แต่ว่ามีแต่เด้อพี่น้อง พี่น้องฟังดีๆ เด้อ สำหรับผู้ที่ทำช่องใหม่ และก็ผู้ที่ไลฟ์สด หรือจะลงคลิปสั้นคลิปยาว ฟังผมนะครับ ผมสิเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับ ผมน่ะทำมาเฮ็ดมาสำเร็จแล้ว เกี่ยวกับเวลาเด้ เวลา 4,000 ชั่วโมงนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ แสนจะลำบาก และก็เวลาก็จะขึ้นช้ามากนะครับ ชั่วโมงจะขึ้นช้านะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดลงคลิปซื่อๆ เวลาก็จะเดินช้า แต่ก็ต้องไลฟ์สดไปนำพร้อมนะครับ ไลฟ์สดไปนำพร้อม หนึ่ง ถ้าพี่น้องไลฟ์สด พี่น้องอย่าร้องเพลงเด้อนะครับ เพราะว่าบางเทื่อพี่น้องไปร้องเพลงก็บ่ผ่าน เพราะเพลงที่พี่น้องร้องไปติดลิขสิทธิ์เพิ่นนะครับ ไปติดลิขสิทธิ์เพลงเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่อนุญาตที่จะให้เฮาร้องเพลงนะครับ บ่ให้เฮาร้องเพลงนะครับ ท่านจะร้องด้วยปากเปล่า ไม่มีดนตรี ก็ผิดคือเก่า เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ติดลิขสิทธิ์เพิ่นนะครับ ส่วนเคสของผมเนี่ย ผมดีดกีตาร์ร้อง ผมก็ยังไปติดลิขสิทธิ์เพลง ขนาดเพลงเก่าๆ เจ้าของเพลงที่เสียชีวิตไปแล้ว เพลงบักโดนบักดี ตั้งบักโดนบักนานแล้ว ก็ยังเด้งขึ้นมา เพลงติดลิขสิทธิ์ครับ ไลฟ์สด ผมจะร้องเพลงทุกไลฟ์ ผมจะร้องเพลงทุกไลฟ์ คือพ้อเพลงใดผมก็ดีดกีตาร์ร้อง แต่ว่าผมบ่ได้ร้องจบ แต่ก็เป็นเพลงที่ติดลิขสิทธิ์เขานะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากให้ผ่านไวๆ หรือจากใจเจ้าของบ้านหลังบ้านสะอาดนะครับ อยากจะให้หลังบ้านของพี่น้องสะอาดนะครับ พี่น้องอย่าร้องเพลงเด้อนะครับ และก็อย่าให้มีเสียงเพลงแทรกซ้อนเข้ามาในเวลาที่เฮาไลฟ์สดนะครับ มันจะมีเพลงติดลิขสิทธิ์อันดับหนึ่ง ห้ามร้อง อันดับที่สอง เสียง คำว่าเสียงเนี่ยเฮาก็ต้องได้ลบ เพราะว่าเสียงมันแทรกซ้อนเข้ามานะครับ เฮาก็ต้องได้เข้าไปปิด บ่แม่นลบ ไปปิดเสียง ถ้าเฮาไปลบ เวลาเราจะลด เฮาบ่ต้องไปลบคลิปหรือลบคำว่าไลฟ์สดนะครับ ให้พี่น้องเฮาจิ้มเข้าไป คันพี่น้องสงสัยเด้อ นี่ผมจะให้ความรู้ไว้นะครับ เพราะว่าผมประสบการณ์ผมมีแล้วนะครับ ให้พี่น้องเข้าไปจิ้มคำว่าเนื้อหาตรงแดชบอร์ดของพี่น้องหั่นละ ให้พี่น้องจิ้มเข้าไปคำว่าเนื้อหา มันจะเด้งขึ้นมาปั๊บ คันพี่น้องสงสัยว่าไลฟ์สดแม่นบ่ ไลฟ์สดร้องเพลง ให้พี่น้องจิ้มเข้าไปไลฟ์สด ไลฟ์สดเฮาทุกมื้อทุกเวลานี่มันจะอยู่หั่น ให้พี่น้องเลื่อนเบิ่งเลื่อนเขียนไปเรื่อยๆ ถ้ามีคำว่าติดลิขสิทธิ์ ให้พี่น้องจิ้มเข้าไปคำว่าติดลิขสิทธิ์ปั๊บ มันจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่ง แล้วก็จะไปขึ้นคำว่าตรวจสอบปัญหา ตรวจสอบปัญหาปั๊บ พี่น้องจิ้มคำว่าตรวจสอบปัญหา มันจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่ง มันจะมีลิขสิทธิ์ พี่น้องจิ้มเข้าไปคำว่าลิขสิทธิ์ แม่นบ่ล่ะ จิ้มเข้าไปคำว่าลิขสิทธิ์ปั๊บ มันจะเป็นอันนั้นเพลงขึ้นมาปั๊บทันที มันจะมีสามเหลี่ยม พี่น้องก็จิ้มปั๊บเลย จิ้มปั๊บ เขาทางระบบจะแจ้งมาบอกว่าปิดเสียง ให้พี่น้องปิดเสียง จิ้มคำว่าปิดเสียง ปิดเสียงปั๊บ แล้วก็จะมีคำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าบันทึก พี่น้องก็จิ้มคำว่าบันทึกปุ๊บ ให้พี่น้องรอระบบปั๊บขึ้นมา จะมีการไลฟ์สดของเฮาค้างอยู่หั่น ก็คือว่าจบเรียบร้อย จบเรียบร้อย เฮาก็กลับขึ้นมาออกมาหน้าเก่า หน้าเก่า หน้าเก่าของเฮาที่จิ้มว่าไลฟ์สด เฮาก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆ ถ้ามีคำว่าลิขสิทธิ์ เฮาก็เฮ็ดคือที่ผมบอกนะครับ ให้พี่น้องเฮาให้ระมัดระวังนะครับ มันจั่งบ่ช้า เพื่อว่าเราจะก้าวไปสร้างรายได้ให้ได้นะครับ พี่น้องเฮา ฝากไว้กับพี่กับน้อง บอกพี่บอกน้อง ถ้าอยากจะทำยูทูบ อยากจะสร้างรายได้ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไลฟ์สดห้ามร้องเพลง แม่นบ่มีดนตรี ร้องปากเปล่าก็ผิด ถ้าเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์เขา บ่ว่าสิเป็นคลิป คลิปยาว กะอย่าเอาเสียงเพลงใส่ในช่วงที่เฮาบ่ผ่านนะครับ พี่น้องเฮา คลิปสั้นเฮาก็ต้องตรวจ คันตรวจไป คันนี้เป็นสามเหลี่ยม ออกเหลืองๆ ออกเหลืองๆ หั่น ก็ติดลิขสิทธิ์คือกัน บ่ว่าสิเป็นคลิปสั้นคลิปยาว ให้พี่น้องเฮ็ดคือผมบอกเด้อนะครับ ให้พี่น้องรักษากฎ รักษากติกาเพิ่น เพราะว่าผมรอตรวจสอบ 1 เดือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ